เอ้ย line hatch ตรงนี้ลืมใส่เอ้ย double click ก็ได้นี่หว่าแต่พี่มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นไหมจะใส่ line hatch ตรงเนี้ย เนี่ยผมลืมใส่
อ๋อโอเค ตัวโปรแกรม GstarCAD มันมีคำสั่งชื่อว่า addselect
อ่า
นายลองใช้คำสั่งดูเลย
ตรงไหน
มันคือคำสั่งว่า
ตรงไหนอ่ะ
ADDS
A D D S
แล้วก็ขึ้นมาเลยเห็นไหม
แล้วก็ enter
เสร็จแล้วนายก็เลือกคำสั่ง จากนั้นเลือก line hatch
line hatch ตัวนี้
แล้วก็เอามาวางได้เลย
อ๋อ
ไม่ต้องไปนั่ง double click หรือว่าจัด
อ่า
สเกลใหม่มันก็จะได้แบบนี้ นอกจาก line hatch แล้วนายยังสามารถทำเกี่ยวกับตารางได้ด้วยนะ
อืม อ๋อได้ง่ายจังขอบคุณครับพี่เออพี่เขาซื้อเก้าอี้ใหม่แล้วนะรู้เปล่า
ถ้านายตั้งค่าไว้แล้วอ่ะ ได้ข่าวว่าใช้งบบริษัทว่า
A few moments later.
โอ้โห เก้าอี้ใหม่ที่รอคอย อ้าย so good bro ต้องอย่างนี้